กดขึ้นราคา
นี่แหละนี่แหละ
จริงเลยอ่ะ เข้าใจไหม คน
เอ เอ สี่ก้อนนะครับข้างใน
ดูดูโอ้โห โอ้โห ฟุ้งเต็มห้องแล้วมึงครับนี่ เย้ ใครสนใจนะครับกดสั่งได้ในตะกร้านะครับแรงมาก
ใครชอบความอเนกประสงค์บ้างครับเวลาที่เราซื้อสินค้าชิ้นหนึ่งแล้วใช้ได้หลายแบบพัดลมรุ่นนี้ตอบโจทย์มากครับนี่คือพัดลมพกพาจีสุไลท์จีสุไลท์ไลท์พัดลมรุ่นนี้สามารถห้อยคอได้ด้วยครับและจุดที่เป็นจุดสำคัญของพัดลมพกพารุ่นนี้เป็นพัดลมแบตอึดสายคอนเสิร์ตได้เลยแบตเตอรี่ใช้ได้ถึง สิบแปด ชั่วโมงความแรงลมอยู่ที่ หกจุดห้า เมตรต่อวินาทีตัวพัดลมมีลมที่กว้างและเสียงเงียบครับโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานโต๊ะเรียนได้หมดเลยแล้ววันนั้นผมเล่าให้แฟนฟังแล้ววันนี้ผมอยากจะถามเพื่อนๆว่า
เกือบปีแล้วครับที่ผมอยู่กับกล้องตัวนี้นี่คือกล้อง เอช พี Super เอช ดี สามารถบันทึกภาพทะเบียนรถได้อย่างชัดเจนมีสายที่ยาวมากติดตั้งง่ายการดูไฟล์ภาพโหลดแอป GoMoto Plus มีทั้ง Android และ iOS เชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อ เอช พี เอฟ สี่ เก้า ศูนย์ ดับเบิลยู แล้วเข้าไปในแอปการทำงานของแอปมีความเสถียรรวดเร็วครับ
สามารถตั้งค่าได้
ดูคลิปและโหลดคลิปออกมาได้ง่ายในบางสถานการณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้คลิปเราเกิดเหตุอยู่เนี่ยเราโหลดเอาให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลยภาพคมชัดแม้ในตอนกลางคืนหรือตอนเย็นๆสลัวๆกล้องบันทึกหน้ารถตัวนี้มีขนาดที่เล็กไม่เกะกะเลยครับราคาเข้าถึงได้ง่ายเป็นกล้องหน้ารถที่โอ๊ตทูโกไว้วางใจมากผมปักพิกัดให้ตรงตะกร้าด้านล่างครับ รถบังคับของหมดไปหลายล้านแล้วครับรถบังคับลุยน้ำได้และคันใหญ่ครับราคาอยู่ในเลทหลักร้อยครับวิธีสังเกตรถคันนี้จะมีเลขศูนย์สามอยู่ด้านข้างของตัวรถแล้วมันสามารถลุยน้ำแบบลึกๆได้เลยครับแบบไม่ท่วมตัว
พิกัดร้านใหม่อยู่ตรงนี้ครับ
หน้าร้อนนี้ลุยไปกับพัดลมพกพาจีสุไลกันครับ Pro One สิบห้าชั่วโมง Pro One S สิบแปดชั่วโมงมีระบบ fast charge ชาร์จเร็วมากมีสายคล้องข้อมือรุ่น Pro One มีสี่สี Pro One S มีสองสี ใครที่สนใจพัดลมที่ลมแรงแบตอึดมากๆผมปักพิกัดให้ตรงด้านล่างนี้ครับพัดลมราคาถูกแต่พรีเมียมมากพัดลมพกพากูจดอทครับที่สนใจพัดลมพกพากูจดอทผมปักพิกัดไว้ให้ตรงด้านล่างตรงนี้ครับแบตสิบสองชั่วโมงราคาหลักร้อยพับได้ห้อยคอได้มีหน้าจอปรับได้ร้อยระดับลมแรงและกว้างเย็นสบาย
ต่อยกระสอบทรายก็ต้องเข้ากระสอบทรายอันนี้ครับใช้ลมเป่านะแล้วก็ด้านล่างอ่ะเขาจะเป็นน้ำเราใส่น้ำเข้าไปเป็นกระสอบทรายที่ราคาเพียงแบบสองร้อยกว่าบาทครับแล้วแบบมันดีมากจึงเป็นอีกทางเลือกที่ใช้ออกกำลังกายได้ดีมากครับใช้ยืดเส้นยืดสายใช้คลายเครียดยามหงุดหงิดทะเลาะกับฟงกับแฟนเป็นกระสอบทรายชกมวยที่ทำให้เรายืดเส้นยืดสายบริหารร่างกายได้ทางร่างกายแข็งแรงแล้วจะบอกว่าผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบยังเล่นได้อีกอย่างหนึ่งผมต่อยมันแรงมากแต่มันเด้งกลับมาได้และใครที่สนใจกระสอบทรายอันนี้ผมปักพิกัดให้ตรงซ้ายล่างครับโอโก
นี่คือหูฟัง Lenovo หูฟังกันน้ำหูฟัง ที เอ็กซ์ หกสิบหก Pro ตัว body ของหูฟังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็น in-ear แบบว่าคล้องหูด้านข้างทำให้เวลาที่เราออกกำลังกายหรือเราวิ่งอะไรเงี้ยครับตัวนี้ใส่ได้เลยพอเราแกะออกมาจากกล่องนะครับตัวเนี่ยเขาจะค้นหาสัญญาณและจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้ครับไฟจะขึ้นที่กล่องเวลาที่เราชาร์จนะฮะที่เคสตอนนี้แบตเครื่องนี้อยู่ที่ร้อยเพราะสัญญาณบลูทูธจะชื่อ Eraser ที เอ็กซ์ หกสิบหก Pro เชื่อมต่อกันเรียบร้อยไฟตรงที่กระพริบจะหายไปก่อนใส่ให้ดูด้านหลังนะครับจะเขียนว่า L R ในที่หูเงี้ยครับจะอยู่พอดีเลยแบบนี้นะประมาณนี้นะฮะ
ใครเป็นสายตัดผมให้แฟนแล้วก็ตัดให้ลูกๆที่บ้านอะไรอย่างงี้นะ ตัวนี้ราคาเขาถูกมากตะเลี่ยนตัดผมจาก Enchant วิธีการใช้เพียงเรากดค้างครับตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้ด้านหลังนะครับ ตัวหวีรองจะมีขนาด สาม มิล หก มิล เก้า มิล และ สิบสอง มิลลิเมตรใครชอบเก็บตัวหวีนี้ให้เรียบร้อยก็ใส่ที่เบอร์ สาม ก่อนนะครับ สาม หก เก้า สิบสอง เรียงไปนำตัวนี้เข้าไปเก็บที่เดิมแบบนี้ครับ เรียบร้อย อุปกรณ์จะมีตัวน้ำยาแปรงปัดและ ยู เอส บี Type C เอาไว้ชาร์จแบตครับ และมีคู่มือ Enchant เขาทำแบตเตอเลี่ยนตัดผมเป็นหลักครับ และมีเครื่องโกนหนวดด้วยครับ แบตเตอเลี่ยนตัดผม Enchant แล้วราคาเบาๆมาก เดี๋ยวผมปักพิกัดให้ในตะกร้าครับ ตอนนี้เราอยู่กับอุปกรณ์ไลฟ์จาก Tektone ครับ ชุดอุปกรณ์ไลฟ์ที่สามารถอัดเสียงได้ มีหัวต่อให้มากมาย มีหัวต่อแบบสั้นๆแบบนี้ และมีไมค์สายยาวแบบนี้ครับ ไว้เหน็บปกเสื้อได้ ปุ่มจะเป็นเสียงต่างๆนะครับในการกด มีทั้งเสียงตบมือ เสียงเตะ เสียงคลิกต่างๆ ทำให้ลูกเล่นในการไลฟ์เนี่ยสนุกมากขึ้นครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบ โอ ที จี ส่งข้อมูลได้ด้วย รองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ iPhone และ Samsung ยู เอส บี Type C และ Lightning สายยาวมาก อุปกรณ์ที่มีให้มีทั้งหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียง สายเชื่อมต่อข้อมูล โอ ที จี ไมค์ขนาดเล็กตั้งบนโต๊ะได้ แล้วเรามาชมกันว่าเครื่องไลฟ์สดจาก Tektone ไลฟ์สดจริงๆแล้วจะเป็นไงกันบ้าง
กดที่ตรงนี้จะมีไฟขึ้นแบบนี้ โอ้โห อันนี้เป็นรถบังคับอีกรุ่นหนึ่งที่ปล่อยควันได้ นี่ตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบที่ปล่อยควันครับ มีไฟด้วยนะ ไฟสีฟ้าสีแดงอะไรอย่างงี้ ตรงนี้เขาจะหมุนออกได้แบบนี้ครับ ปุ่มเปิดปล่อยควันอยู่ตรงนี้ เดินหน้าดันเข้ามาหาตัว ถอยหลังดันออกไป ก็ซ้ายขวา เอ เอ สองก้อน เปิดสวิตช์ที่ตัวรถ เนี่ย รถก็จะพุ่งๆอย่างนี้ เนี่ยครับ ตัวรถจะเป็นทรงแบบนี้ ทรง buggy ลุยไง เป็นไง นี่ ลองไปเล่นดูครับ ตัวนี้สามารถที่จะลุยน้ำลุยดินได้นะครับ แล้วก็มีควันปล่อยควันได้แบบนี้เลย ใครสนใจรถบังคับจาก โอ๊ต ทู โก นะครับ กดสั่งได้ในตะกร้าด้านซ้ายล่างเลยครับ
นี่คือลำโพงพกพา Real Fit เอส วัน ลำโพงที่เล็กมาก พกพาง่าย ใส่กระเป๋าเสื้อได้เลย เดี๋ยวดู เล็กเสียงตึบ bass boost tech เปิดอยู่ตรงนี้ ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้ กดค้างเป็นการเปิดครับ
I, I, I give you all of the love in
เสียงดีมาก
아파트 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 I don't need too much. I'ma sip it go, I'ma eat that lunch. 끼리끼리끼리 놀아볼까? 키리키리 yeah we gotta run this town.
ใครที่สนใจกดสั่งได้ในตะกร้าครับ
We got passion and passion 난 보란 듯이 We got
Yes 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 นี่คือหูฟัง Real Fit เป็นหูฟังบลูทูธ ห้าจุดสี่ ดี โอ หก สามารถเชื่อมต่อได้ไกลถึง สิบ เมตรในตอนฟัง สามารถ standby ในเคสได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง สามารถฟังเพลงได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง เพิ่มขนาด dynamic coil ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้เบสแน่นตึบ ฟังเพลงได้ คุยโทรศัพท์ได้ พกพาง่าย ใช้งานได้ยาวๆถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง และ standby ไปถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง ใครสนใจกดสั่งได้ในตะกร้าเลยครับ